เอาหนูหมดที่อย่างเอ้ยนี่ปลาเล่ยไม่เคยเหรอเคยแล้วผมปลาเล่ยเอามาหนูก็มาดูเล่ยเรี่ยวเล่ยนุกตัวเนาะนี่นี่นี่

เอาว่เกตโจเกตตุละชกับพอหน่ที่ยังอมาพูดเดการีมาพูดเดการที่นาะอืมเนเดอรี่ตเก็บร้านทัเรนเก็บร้านทัเฮเก็้านทัเก็บร้านทั